ใครหารถไว้ใช้งานห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ราคาถูกเร้าใจมากๆเลยนะ 429,000 บาทเท่านั้นเองได้เป็นอัลติสโฉม All New 1.6G ปี 20 ไปใช้งานกันเลยนะคะ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า คันนี้ที่ราคาถูกไม่ใช่เพราะว่ารถมีชนหนักมานะ เราการันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ คันนี้ราคาถูกเพราะว่าเลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะ 230,000 โลนะคะ ใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เพราะว่าราคาค่าตัวถูกจริงนะ 429,000 บาท ได้รถปี 20 ไปใช้งาน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 นะคะ ภายในเนี่ยบอกเลยว่าสวยเนียนกริบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวสภาพสวยๆลูกค้าใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ รับชมรายละเอียดให้จบคลิปนะลูกค้าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนัดมีอัลติสโฉม All New เข้าใหม่มานำเสนอให้ได้ชมกันคันนี้เป็นตัว 1.6G ปี 20 เลยนะคะ ลูกค้า ราคาค่าตัวถูกมากนะคะ ถูกสุดในสต็อกเลยก็ว่าได้นะ ค่าตัวเพียง 429,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 นะ ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ ใช้งานได้อยู่ยาวแน่นอน เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ 100%นะคะ เรื่องโครงสร้างการันตีให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ บอดี้เดิมๆทั้งคัน แล้วก็เดี๋ยวทางเพชรยนต์มีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้อีก 274 รายการ รับรองว่าได้ไปใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มค่าแน่นอนนะ คันนี้ที่ราคาค่าตัวถูกไม่ใช่เพราะว่ารถชนมานะ แต่เป็นเพราะว่าเลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะคันนี้ไมล์อยู่ 230,000 โลใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะคะ อยากได้รถราคาถูกๆ ผ่อนเบาๆไว้ใช้งานก็แนะนำคันนี้เลยนะลูกค้า คันนี้ต่อให้เลขไมล์เยอะนะคะ แต่ว่าเขาเป็นรถหน่วยงานนะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเลยนะคะ การเช็คระยะการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเขาเปลี่ยนศูนย์ 100%อยู่แล้ว ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาด ราคาดีสุดในร้านเลยนะคะ 429,000 บาท ได้เป็นปี 20 ไปใช้งานกันเลยช่วงล่าง TNGA เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใช้งานได้แบบคุ้มๆนะ ใครสนใจติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะ สภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ มารีวิวให้ได้ชมกันก่อนเลยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2.69%เท่านั้น ผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดเลยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่วแหวน 1094 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะสันเหลี่ยมคมของตัวรถมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะช่วงล่าง TNGA ปีกนกคู่นะคะรุ่นนี้นะขับนุ่มนะคะนั่งสบายเกาะถนนแน่นด้วยนะใครใช้งานไปเนี่ยบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะลูกค้าสภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะในส่วนของตัวล้อของรถนะคะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางยางมิชลินขอบ16นิ้วนะคะได้เป็นยางปี 2024 นะลูกค้าใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะดิสเบรก4ล้อช่วงล่างของรถเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะรถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วมือจับประตู4ด้านเป็นแบบโครเมียมนะคะกุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยเขามีตัวรับสัญญาณมาให้นะลูกค้าแนะนำเลยนะลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะแค่ 429,000 บาทได้เป็นปี 20 ไปใช้งานกันเลยภายในนะคะคุมโทนสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยภายในเนี่ยแทบไม่ช้ำเลยลูกค้าเป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะคะไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีเทาระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บานที่วางแก้วน้ำขวดน้ำแผงประตูมีมาให้นะคะพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะแท็กนัดหมายจากโตโยต้ามีติดอยู่ด้านในนะเลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ230,000 โลนะลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะลูกค้าสภาพสวยๆเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะเพราะว่ารถโตโยต้าอย่างที่เรารู้กันนะคะอึดถึกทนอะไรหาง่ายค่า maintenance ถูกด้วยนะคะแล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยเขานิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะแต่ว่ารถของเราเนี่ยไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะลูกค้าดูเช็คสำเนาหน้า 18 ได้นะคะไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีเป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะในส่วนของเครื่องเล่นเสียงของรถคันนี้เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ Air Auto นะคะเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ Airbag 7 ใบระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะมาพร้อมกับรูระบายอากาศเบาะเนี่ยไม่มีช้ำเลยลูกค้าที่จะช้ำหนักๆก็น่าจะเป็นเบาะคนขับนะคะตรงปีกอาจจะยุบนิดนึงนะเดี๋ยวเราเก็บงานเสริมฟองน้ำให้ใหม่รับรองว่าปีกแน่นกว่านี้แน่นอนนะคะลูกค้ารถไม่230,000 โลแต่สภาพภายในไม่ช้ำเลยลูกค้าถือว่าเจ้าของคนที่ใช้งานเนี่ยเขาดูแลรักษารถดีมากๆนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยอันนี้คือสภาพรถที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพนะคะลูกค้านัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะการันตีโครงสร้างเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะลูกค้านั่งกันเย็นๆเป่ากันสบายๆเบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยไม่มีรอยฉีกไม่มีรอยขาดนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันสปอร์ตเม็ดอาร์ตนะคะลูกค้า มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีตีลังกาพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจเช็คสภาพรถให้อีก 274 รายการ มีใบเซอร์ออกการันตีให้นะคะ รับรองว่าลูกค้าได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ กับตัว All New Altis 1.6G ปี 2020 นะ 429,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 นะคะ ราคา 429,000 เนี่ยโหถ้าไปเทียบกับอันติสนะ ได้ประมาณปี 19 โฉมเก่าอะลูกค้าโฉมไม่ได้เชนนะราคาเท่ากันเลยนะ แต่คันนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์เนี่ยได้เป็นโฉม All New ปี 20 เลยนะ แถมได้เป็นสีขาวด้วยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจบอกเลยว่ารีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามเป็นแบบ LED ไฟทับทิมติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังมีตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีเห็นชัดเจนเลย ในส่วนของบอดี้ด้านหลังคันนี้นะคะ กว้างๆบรรจุเก็บใส่สัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานแล้วก็หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเรื่องโครงสร้างการันตีให้แล้วให้อยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคานด้านในตรงๆนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนเลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ รอยสนิมกัดกินเนี่ยไม่มีเลยนะ บอดี้เดิมๆทั้งคันนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจนอุปกรณ์ครบนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 เท่านั้น ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง 2 4 ปี 2.69%นะคะ ถ้าผ่อนสูงสุด 7 ปีเนี่ย ดอกเบี้ยอยู่ 4.79 นะลูกค้า ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะ รับรองว่าได้ไปโคตรคุ้มลูกค้า สภาพคือแบบสวยๆอ่ะ อาจจะมีร่องรอยเฉี่ยวชนเล็กๆ น้อยๆ ตามเป็นเรื่องปกติของรถมือสองนะคะ แต่ว่าชนหนักเข้าโครงสร้างเนี่ยไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ แผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ รถปี 20 นะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ออนไลน์ทั่วประเทศหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่าร่องรอยการขยับเขยื้อนเลยนะ บอดี้ภายในสวยๆนะคะ ลูกค้าคุมโทนสีดำนะ ปี 20 ได้เป็นภายในดำเรียบร้อยแล้วภายในเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้เลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมไม่มีสั่นไม่มีสะท้าน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มลูกค้า ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอน หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมๆเลยลูกค้าติ่งซีลตรงนี้ยังอยู่เลยนะคะ นี่คือสภาพเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์บาร์โค้ด part อะไรมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ ซีลหน้าห้องเครื่องสีเดียวกับตัวรถนะคะ เดิมๆจากโรงงานแล้วก็เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยถอดรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนนะคะ ตัวคานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ ไฟหน้านะคะ เดิมจากโรงงานโลโก้มีให้เห็นชัดเจน คานด้านหน้าเดิมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยถอดไม่มีรอยไขนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครสนใจเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ หัวน็อตซอกหัวน็อตแก้มด้านในหนึ่งฝั่งสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเช่นกันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆ ตาปั๊มฝากระโปรงมีเห็นชัดเจนฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์คำเตือน สติกเกอร์มอกมีติดที่เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลย อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ล้างไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ มารีวิวให้ชมกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าราคาค่าตัวคันนี้เร้าใจจริงๆนะ 429,000 บาท ได้เป็นอัลติสโฉม All New ปี 20 ไปใช้งานกันเลยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 รายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหานัทได้ตรงนี้เลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน รับรองว่าได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ ใช้งานได้อยู่ยาวแน่นอนนะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.69%เท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้นะคะนัทต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ